มีผ้าผืนงามมาให้ได้ชมกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเป็นซิ่นตาล้อค่ะ ต่อเชิงยกลายสองท้องนะคะ ซึ่งเป็นเชิงยกที่หาค่อนข้างยากนะคะ หาไม่ง่ายเลยค่ะ หัวซิ่นนะคะคุณรินเลือกใช้สีแดงค่ะ ให้เข้ากันกับเชิงนะคะ แล้วก็บริเวณตัวซิ่นผ้าตะล้อนี่นะคะ เป็นผ้าที่มีความแน่นแล้วก็หนาค่ะ เชิงสวยมากๆค่ะ สีแดงก็จริงนะคะ แต่ด้ายที่เล่นบนสีแดงเป็นสีขาวครีมอะค่ะทำให้ดูแดงอันเนี้ยแดงคลาสสิกขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ลายสองท้องนะคะ มีผืนนี้ผืนเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม นี่คือความงามของผ้าผืนนี้ค่ะ ครินเย็บติดกันไว้แล้วนะคะ เป็นวงกลมเรียกว่าเย็บบ่วงบริเวณชายทั้งสองด้านนะคะพงเย็บเก็บงานบุผ้ากาวเรียบร้อยโดยใช้เฉดเดียวกันค่ะ คุณแกะบริเวณนี้แล้วตัดสำเร็จรูปได้อีกด้วยค่ะ ผืนนี้นะคะ คุณสมบัติคือ รีดเรียบง่ายค่ะ ดูแลง่ายสวยทนและสีไม่ตกด้วย การจะนุ่งซิ่นให้สวยเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่อยากบอกคือ ต้องเลือกผ้าสีตัดกันแบบนี้เลยค่ะ คุณสามารถนุ่งได้กับเสื้อหลายๆสีค่ะ ราคา 1,800 บาทเท่านั้น ส่งให้คุณฟรีทั่วประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ